สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ให้อาหารงัวพี่น้อง ให้ มันหมักยีสต์พี่น้องมันหมักยีสต์ผสม ห้ำให้งัวพี่น้อง สำหรับผู้ที่ เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวแล้วหญ้าบ่พอพี่น้อง หญ้างัวบ่พอ งัวจ่อยพี่น้องงัวจ่อย หันอยากได้อาหารเสริมงัวต้นทุนต่ำ ต้นทุนต่ำพี่น้องก็คือคือเปลือกมันล้าง เปลือกมันล้างเอามาหมักยีสต์พี่น้องหรือว่าเอามากินสดๆก็ได้ เอามากินสดๆในราคาต้นทุนต่ำตันหนึ่งก็บ่แพงพี่น้องถ้าไปเอาเอง บวกค่ารถค่าเรือแล้วตันหนึ่งก็ตกประมาณพันหนึ่งพี่น้องเฮาไปแก่เอาเอง แล้วมันมันบ่แพงดอกพี่น้องแต่ว่ามันแพงค่าขนส่ง มันอยู่ไกลพู้นอยู่กาฬสินธุ์พุ่นพี่น้อง ผู้ใดยังเลี้ยงงัวแล้วหญ้าบ่พอ มีปัญหาเรื่องการขาดหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ มัน เปลือกมันล้างนี่ซอยได้เด้อพี่น้อง งัวกินได้กินกินดีพี่น้องแล้วก็ โปรตีนก็สูงเลยเพราะมันเป็นเปลือกมันแต่ว่ามันบ่แม่นเปลือกดอกพี่น้องมันก็ บ่แม่นแต่เปลือกมันหัวมันน้อยบักหลายพี่น้อง ของผมก็สั่งสั่งเขาเจ้ามา สั่งเขาเจ้ามาส่งพี่น้อง ก็มักนำแน่ มักก็ลางเที่ยมีผู้มาแบ่งซื้อไปให้งัวก็ขายคือกันพี่น้อง ขายคือกันก็เอาให้งัวกินพร้อม ขายพร้อม ราคาบ่แพงพี่น้องสอบละร้อยมักแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็สั่งมาหลายเติบอยู่ มาหมักแตะก่อนงัวมันมันจ่อยพี่น้องมันอาหารบ่พอหญ้าบ่พอ งัวก็งัวเลี้ยงลูก ก็เพิ่งได้ใช้นะพี่น้อง แต่กี้ก็ บ่ค่อยได้ใช้แต่ก่อน มันมีหญ้าหลายอยู่หญ้าพออยู่ก็บ่ได้ ยากนำมันเปลือกมันปานใด แต่ว่าช่วงนี้ หญ้าเบิดพี่น้อง หญ้ามีแต่ขายกับขายหลายละเบิด งัวบ่ได้ กินหญ้าอิ่มแล้วจ่อยพี่น้องก็อยากจ่อยจักหน่อย ก็เลยเอาสั่งมันเปลือกมันล้างมาเพราะว่าหน้าฝนนี่มันเพิ่นว่าเขาเจ้าว่ามันหลายอยู่พี่น้องพอได้อยู่ว่าซั่น แต่ว่าหน้าแล้งก็อยากอึดแน่ เพราะว่าคนมาเอาหลายหน้าแล้งเพราะว่ามันอึดหญ้าแต่ว่าหน้านี้พอได้อยู่ ก็มาหมักขายพร้อมพี่น้องคันผู้ใดต้องการอยากได้ก็จัง ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ ขายบ่แพงดอกสอบละร้อย หมักให้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง สอบหนึ่งก็ประมาณสักสามสิบโลไปหาสี่สิบนี่ล่ะสี่สิบโลนี่ล่ะ ตามผมไปซื้อมาแล้วเขาเจ้าก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สอบละร้อย เฮาไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นเขาเจ้ามักไว้ ของผมนี่ก็เลยว่ามามักใส่เจ้าของ ลางเที่ยเกษตรกรผู้ยังผู้ใดบ่มีหญ้าลางเที่ยอยากเอาไป เกี่ยงัวก็พอได้อยู่พี่น้องมาแบ่งจังโทรมาหาผม เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หกเด้อพี่น้องเด้อพ่อวิมลลุงวิมลพี่น้องเพื่อนคนทำเกษตร ตามผมเอามาใส่นี่ก็ได้ผลอยู่พี่น้องมันต้นทุนต่ำ ต้นทุนต่ำบ่แม่นต้นทุนสูง ซ้ำเฮาเกษตรกรเฮาพอหาซื้อได้อยู่พี่น้อง หันไปซื้อหัวอาหารเขาสอบนึงละสองร้อย สามร้อย มันแพงพี่น้องกินข้าวเดียวก็เบิด อันนี้มันบ่แพง คันเฮาอยากให้งัวมันเพิ่มโปรตีนก็หัวอาหารใส่จักหน่อย คันบ่มีหัวอาหารก็เอาห้ำพี่น้องเฮามีห้ำอยู่แล้วล่ะ ก็ใส่ ก็ใส่ได้อยู่พี่น้องซาผมเอามาใส่มันก็ ก็เหลี่ยมขึ้นอยู่ไหม เหลี่ยมขึ้นอยู่ ให้กินมื้อละสอบ งัวสิบตัวผมให้กินมื้อละสอบละสอบก็ไข่จักหน่อยอยู่ คิดว่ามันได้ผลอยู่ ผู้ใดต้องการอยากได้ก็จังโทรหาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยได้อยู่เด้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกล่องผมสั่งมาพี่น้อง นี่พี่น้องกล่องสั่งเขาเจ้ามาส่ง ห้าตันพี่น้อง ห้าตันนี่ก็เลี้ยงว่าได้หลายตัวอยู่ได้ได้เป็น ร้อยพุ่นเด้นี่ มันก็บ่แม่นว่าให้กินต่างยาดอกพี่น้องให้กินให้มื้อละ ถังถือถังเขียวนี่ให้กินสองมื้อ ถังหนึ่งได้กินสองมื้อถึงว่าสิบตัวขึ้นไป นี่ล่ะพี่น้องเงินห้าพันสั่งมา บัดนี้ถ้าเฮาสั่งมาแบบนี้แล้วถ้าเฮาบ่ หมักบัดนี้มันสิเก็บบ่ได้ดนเด้พี่น้อง มันสิเน่า เพราะว่ามันเป็นมันสด มันสดมันล้างน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้องเขาเอิ้นเปลือกมันล้าง มันตัวนี้นี่กินสดได้บ่กินได้พี่น้องเพราะว่าเป็นหยังคือกินได้เพราะว่า มันล้างล่ะพี่น้องเพราะว่ามันล้างเอายางมันออกแล้วเพราะว่ามันไปซับเป็นโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าไปซับเอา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 แกนมันไปแล้วเอาเนื้อมันไปเหลือแต่เปลือกมัน กับหัวมันหน่อยพี่น้องมันบ่แม่นมีแต่เปลือกเด้นี่ เป็นหัวมันเลยพี่น้องนี่หัวมันนี่หัวมันน้อยรุ่นนี่ขนาดนี้ หนาปืดเลยนี่ งัวกินอ้วนดีอยู่ แต่ว่าเขาสิสั่งมาหลายๆแล้วเขาสิมากองไว้สิเน่าเด้ เขาต้องมีถังพี่น้อง สำหรับคนทุนบ่หลายผาสิซื้อถังอาจจะบ่มีเงินซื้อถัง ก็สิยากนำถังอีกถังนี่ก็ผมซื้อมาถังละสี่ร้อย ซื้อมายี่สิบถัง ก็เบิดแปดพันแล้วก็บวกถังอ่ะนะ ถังสองร้อยลิตรนึง สองถังก็ ถังละห้าร้อยก็สิเป็นพันหนึ่งก็สิเก้าพันละนี่ ก็ใช้เงินบ่มันหน่อยพี่น้อง นะก็ต้องมาหมักต้องมีน้ำหมักอีกพี่น้อง กากน้ำตาลส่วนผสมมันแล้วก็ยีสต์ มียีสต์มีเกลือมีอันปุ๋ยยูเรียแล้วแต่เพิ่นสิสูตรมันดอกพี่น้อง ใส่หมักไว้ หมักไว้มันเก็บได้ดนแล้วก็โปรตีนมันเพิ่มโปรตีนให้กับมันพร้อมพี่น้อง คันเฮามีทุนหลายแล้วเฮาหมัก ซื้อมาหลายๆสิมาหมักจังซี่ก็ ก็ได้คือกันพี่น้องแต่ว่าสำหรับคนบ่มีทุนหลาย ก็มาซื้อเอาตามเขาเจ้าหมักไว้พี่น้องเขาเจ้าหมักไว้ก็สอบ สอบละร้อยพี่น้อง สอบละร้อย สอบนึงก็กินได้หลายมื้ออยู่สำหรับคนที่งัวบ่หลายตัว ให้กินมื้อละ ตัวละสองโลสามโลละประมาณนี้ล่ะพี่น้องต่อตัว เฮามีห้ำกับผสมห้ำใส่น้ำแหน่จักหน่อยหรือว่ามีหัวอาหารก็ผสมใส่ เจละจอกละใดไปมันก็ เป็นการลดต้นทุนอยู่พี่น้อง นี่ล่ะสำหรับคนเลี้ยงงัวบ่ค่อยมีหญ้าเด้อพี่น้องเด้ออึดหญ้าอยู่ช่วง คันผู้ใดบ่ค่อยมีหญ้าอึดหญ้าหญ้างัวบ่พอก็ เอาอันนี้ล่ะเป็นตัวซอยพี่น้องทางเลือกใหม่ เขาเจ้าเลี้ยงดนแล้วล่ะแต่เฮายังบ่พอซื่อพออยู่แต่ว่าเฮาบ่อยากใช้ ถ้ามันจำเป็นต้องนำมาใช้เด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดยังอยู่ใกล้ผมแถวผมอยู่แถวอำเภอพังโคนพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้หันอยากได้ก็แวะมาหาผมก็ได้พี่น้อง แวะมาเยี่ยมชมฟาร์มผมแล้วก็มาซื้อเอากากมันหมักไปนำก็ได้ ก็แบ่งให้คือกันพี่น้องเพราะว่าผมสั่งมาไว้เพื่อพี่น้องล่ะ เป็นอาหารต้นทุนต่ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันสั่งหลาย สิบสอบขึ้นไปก็ไปส่งได้พี่น้องเพราะว่าผมไปถ่ายคลิปทุกอันนั้นอยู่ แถวอันกุดเรือค่ำแถวอากาศผมก็ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าต้องหันที่ไปส่งก็ต้องไปตามตามอันวงจรที่ผมไปถ่ายคลิป หันแถวอากาศสิเอาก็มื้อวันจันทร์ผมไปทุกวันจันทร์อยู่แล้ว ผมไปถ่ายคลิปผมแก้ไปนำติดรถไปนำก็ไปให้ได้พี่น้องแวะส่งได้ หันแถวสว่างผมก็ไปถ่ายคลิปคลิปวันเสาร์ หันคนอยู่แถวสว่างหันผู้ใดต้องการอะไรก็โทรมาบอก ผมก็ติดรถไปส่งให้ได้พี่น้องคือไปตามทางที่ผมไปถ่ายคลิปแบบพี่น้องมันยัง หันไปโดยตรงมันเห็นน้ำมันมันแพงพี่น้อง ไปโดยตรงมันต้องไปเป็นเที่ยวคนเด้ ต้องเป็นเต็มรถผมยังคุ้มพี่น้องหันเขาจะไปซ้ำ สิบสอบห้าสอบนี่เป็นทางผ่านก็แวะได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาโหลดหมายเลขโทรผมให้ไว้แล้วล่ะ แต่ว่ามักมักเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังเพราะว่าเพิ่งเอาลงมาพี่น้อง คาดว่าสิบสี่มื้อมันก็ใช้ได้แล้วกินสดๆก็ได้พี่น้องกิน กินบ่มักก็ได้มักก็ได้เพียงแต่ว่ามักมันเก็บได้ดนแล้วก็เพิ่มโปรตีนซื่อๆ มันบ่มีหยังดอกเพราะว่า เขาเจ้าล้างออกแล้วเปลือกอันยางมันมันน่ะท้องบ่ยึงพี่น้อง ผมเอาไปให้กินเมื่อกี้นี่ก็รอนึงตักสดๆไปให้กินเลยสมห้ำให้กิน ก็ซอยได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็จังโทรมาพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ